เป็นไรไงพี่
อืม ใช่ ถ้าเล่นก็เข้าดิสมาคุยกันแค่นั้น
เออ ใช่ อันนี้ไม่เข้าไม่อะไรเลย แล้วก็โทรมาอันนี้เราเล่นอยู่ จะเอาเวลาไหนไปรับ
แต่
ปวดหัวแทนเลย
จะเล่นก็มาไม่เล่นก็ไม่ต้องมา
นั่นดิพี่ แทนที่จะเข้าดิสมาแล้วก็มาคุย พี่เล่นไปนานหรือยัง คนเยอะไหมใกล้จบยัง
ก็เมื่อเช้า
ถ้ายัง ผมเล่น
ก็เมื่อวานอะเมื่อเช้าเราเล่นกันทั้งเช้าเราไม่เล่นกันเหรอ
เออ
อะไร พูดเขาจริง
สไตล์เขา เฮ้ยเหนื่อย
สถิติห้าจุด ห้าศูนย์สี่
เออไม่แหลกแล้วอะ อ๋อมันต้องไปเซตตัวนี้นี่หว่าแม่งเอ้ย ไปสองสีก็ได้วะ จับคู่นาน
เล่นนาน หนึ่งสอง เล่นนานไหนเพิ่งเล่นเลย
แล้วทำไมอันนี้วะ
ดูผลกระแสรอดีกว่า
นานไหมพี่
แล้วแล้วเลยจดทะเบียนสมรสกันแล้วนี่
หืม ขนาดสองสีนะพี่เนี่ย หัวจะปวด กับเกม
หน้าตาเหมือนผู้ชายเลยนะ
ใครพี่
นี่ไง เมียเอ้ยแฟนลุงอันนั้นไงที่วิ่งอ่ะ
อ๋อ
พันสองอ่ะ พันสองร้อยกิโลอ่ะ
อืมจาก
ที่วิ่งไปแต่ง นี่ไงโอ้โหก็
จาก นครนายก
จากนครนายกไปสตูลเนี้ย
เออ รักแท้พี่รักแท้
แท้ รักแท้พันสองร้อยกิโลไม่โอ้โหขาว
<laughs>
เนี่ยเขากำลังจดทะเบียนกันอยู่เขาวิ่งเขาวิ่งเขาเดินกันตั้งกี่วันวะน่ะ
ใช่ เดือนหนึ่งไงพี่
เดือนหนึ่งเหรอ
อืม เขาวิ่งวันที่สิบสี่มกราไง
สิบสี่มกรา
ใช่แล้วก็มาสู่ที่สิบสี่กุมภาเดือนหนึ่ง
ไปถึงสี่ เดือนหนึ่งเต็มๆเลยนี่หว่า
ใช่ เขาวางแผนไว้ว่า ไอ้ วิ่งให้ถึงวันที่สิบสี่แล้วก็ไปจดทะเบียนวันอันนี้ไง
ก็เนี่ยกำลังจดกันอยู่เนี่ยไลฟ์สดกันอยู่
ใช่ ข่าวดังเลยอะหน้าหนึ่งอะ
โอ้โห
หน้าหนึ่งอะ
เออ <laughs> มันต้องทำอะไรต้องทำให้ดังอย่างนี้แหละมันถึงโลกจะจับ
ไม่มันมันถึงไม่ไม่กล้าเลิก <laughs> มึงจะเลิกใช่ไหมมึงดูก่อน <laughs> ทั่วประเทศอะ
อยู่ทั่วโลกเลยมั้ง
เออ
ข่าวก็ต้องออกไป
ใช่
เต็มหมดอะยูทูบยูทูบนักคุมนักข่าวไปก็เต็มหมดเลยนะ
เออ
ดังในอำเภอเนี่ย อำเภอทุ่งทุ่งว่านะ
มันอยู่อำเภออะไรไม่รู้ไอ้ไอ้
อำเภอทุ่งว่าเนี่ย
ผู้ชายนะ
ผู้ชายอยู่นครนายกไม่เหรอ
อำเภออำเภอ
อ๋ออำเภอไม่รู้อ่ะ
เหรอ จะดังเลยอะแป๊บเดียวอะ
แก ที่หาเมียสักคนไปหาที่ประเทศอังกฤษนี่กูเดินขอเดินไป พอดีไปถึงตายพอดี
ขอหนึ่งปี
<laughs> ว่ายน้ำข้ามทะเล
อืม เดินลัดเลาะไม่ได้อีก ต้องอาศัยเรือชาวประมง
เออ ตายพอดี
เออ
รักแท้
อืม รักแท้ แพ้น้ำทะเล
อืม
โอ้ยมาโดนแต่จัดอันดับนี่แหม
เออ ยังเร็วอยู่เลยพี่ยังไม่ช้าจังวะ มันกลัวโปรพี่ไงอ่า
หึ
มันกลัวโปรพี่อ่ะมันถึงช้า
สุดยอดมันก็เลยไปหาโปมาซัดกับโปใช่ไหม
<laughs> เมื่อกี้ก็โปรไอ้พวกนั้นน่ะ
อืม
มันอาจจะโปรมอง
แล้วผมจะ
ลอง ง่าย
ไปทางไหนเนี่ย
ได้รับคำ
วันไหนว่าไอ้ที่มันสามนาทีอะมันถึงจับคู่ได้อะ
ไม่รู้
ผมเล่นกับใครวะ แม่งสามนาทีเลยนะ มันถึงดันไปอะ
เหรอ
เออก็ยังงงทำไมไม่เอาบอทลงไปเลย ก็เลยงง
เนี่ยวันนี้ทำซอยจุ้ไง
ใคร
ไม่เออเนี่ย
เหรอไม่รู้
ที่เห็นห่อผักมา ผักตัดผักซอยจุ้
มันบอกเหรอ่ะ
อืม
อ้าวเหี้ยเมียไม่บอกเลยเลยวะ แปลว่าเมียไม่ให้กินเมียไม่บอก
อืม
มีอย่างนี้ด้วย
เราก็กินผักต่อไป ต้มดูสุดยอดเลยนะ ดูดิ ถ้ากินแล้วติดใจลองชิมมะลองลองมา ไม่ลองตอนนี้ โอ้โคตรมันโคตรหวานเนี่ยปักตรงร้านที่เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ย โลละยี่สิบห้าบาท ถูก
ตรงที่เราเลี้ยวเข้ามา
ข้างนอกพิยุทธตรงศาลเจ้าอ่ะ เห็นว่าร้านที่ขายของยี่สิบกับข้าวยี่สิบอ่ะ ตรงศาลเจ้าอ่ะมันจะมีร้านขายข้าวก็ขายกับข้าวเห็นไหม
เออ
เออนั่นแหละก่อน หมูอย่างมันอย่างหวานเลย เนี่ยลองชิมดูดิ แล้วพี่จะติดใจว่า เออ เรียกไปซื้อ ผมผมนึ่งสองลูกอ่ะ น่ากินเลย น่ากินแบบ ยังยังไม่มีอันนี้ก็ได้ วิตามิน เป็นไงมันวะ แล้วอ้าววันนี้ลืมเลย วันนี้แวะ ลืมซื้อเลยว่าจะซื้อ ลืมเลย เดี๋ยวเราเราไปแมตช์อื่นนี้
ไปแมปนู่นอยู่
ไม่ ไม่มานานเจอ จังหวะ
นั่นแหละพี่
นาน อันนี้มัน ขนาดแรงเราก็สูงเนี่ยแรงสานะ
แรงแพลตินัม ถ้าแรงไดมอนด์อะสูง
มีข่าวแล้วขึ้นข่าวแล้วเนี่ย
คาวบอลเหรอ
ตัวไอตัวต้นฉบับอะไอตัวตัวนั้นอะตัวที่เราเล่นเมื่อวาน
อ๋อ เออเออ เออ
ไม่กล้าเอาไปเล่นไม่กล้าเอามาเล่นโปรกลัวโดน เฮียโดนนานเลย
โอ้โหโดนเท่าไหร่พี่ไปถึงวันที่เก้าใช่ป่ะเอ้ยเดือนเดือนเก้าอ่ะ
ครับ เอา
<laughs> เดือนเก้านี้เดือนสองโอ้โหอีกตั้งหกเดือนนะพี่
ใช่อันนั้นมันตัวตัวเพิ่งสมัครใหม่ไง
นั่นแหละ
อืมก็ปล่อยมัน
อืม
พี่พี่ถึงเอาตัวใหม่ๆมาเล่นลองโปรดูหน่อยถ้าเล่นได้ก็
อืม
ถ้าไม่โดนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่กล้าเอาตัวจริงเล่นอยู่ดีเพราะว่ากลัวโดนโดนโดนนานเลย
ใช่
เพราะเพราะตัวมันเคยโดนมาไง
อืม นี่แหละผมก็เลยถามว่าถ้าเปิดโปรก็บอกเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนตัวมา
ไม่สันไม่ต้องเปิดก็ได้ถ้าไอ้สันไม่โดน
ไม่เผื่อเผื่อมันโดนแล้วมันยาวนะพี่
ใช่เอาโปรช่วยดันจะซวย
อืม ใช่เอาเอาโปรมาแบกไง เขามองงี้ไง
อืม
ถ้าถ้าเกิดสุ่มไปเล่น เจอกันนะอันนั้นนะโอเคแต่ถ้าเกิด รวมรวมทีมกันนะอันนั้นนะโดนนะ ผมก็เลยต้องถามพี่ว่าพี่เปิดไหมถ้าเปิดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมา
แต่
ฮะ
โอ้ตัวพี่ตั้งห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวแล้วแต่มันโดน
เออ
เต็มไม่หมดอะ Gmail มั่ง
ส่วนมากผมเอาแต่
เต็ม
Gmail นะพี่
Gmail กับอะไรนะทวิตเตอร์เต็มไปหมดเลยเครื่องพี่เนี่ย
อืม
จน เดี๋ยวย้ายไปที่ใหม่เดี๋ยว format เครื่องล้างเครื่องทิ้งหมด
โอ้ยนานแท้ขนาดแบบเล็กเด้เนี่ย
อืม
เพื่อนของคุณยังไม่โหลดแมป
พี่ไม่โหลด
เอาไปนี้ก่อนก็ได้ ไปไม่จำดับก่อน
จัดอันดับพี่ยังไม่เปิดปลดล็อกเลย
เออ ใช่
จัด
เอ่อ ดิสอยู่ไหนวะ
พี่หกแล้วไงตอนเนี้ย
อืมก็เล่นอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ใช่ปะ
อืมก็มันแปดไม่เหรอ
ใช่ครับมันแปด เดี๋ยวรอนี่ก็น่าจะแป๊บเดียวแล้วมั้ง ไม่น่านานหรอก Download spec for Windows อันนี้อยู่ไหนเนี่ย มันไปลงไหนแล้ว
ผักอะไรพี่ยศผักอันนั้นมั้ง ผักสลัดเปล่ากินกับ
อะไร
สลัดเปล่า
ก็ ผักชีไปเรื่อยแล้วก็
ไม่มันกินกับที่ออฟฟิศเปล่า
ไม่รู้เนี่ยมันมาล้างแบบนี้
ร้านเนี่ย
จะมาล้างผักที่นี่ ผักก็เป็นตะกร้า
ไม่พี่เห็นตรงไหน
ตู้ใหญ่
เรามันเอาผักมาที่กันเหรอ
อืม ที่จะมาล้างที่นี่
ทำไมเอามาล้างที่
ก็แถวนู้นมันไม่มีที่ล้างผักเลย
ทางปลวกแดงเองเนี่ยบอกว่าลงได้แค่บันทึกประจำวัน แล้วก็ให้กลับไปไกล่เกลี่ยกันเอง เรื่องนี้เพจสายไหมต้องรอดนะครับ โดยคุณเอกนะฮะก็ได้มีการ พาน้องไปร้องนะคุณเอกภพเนี่ยพาน้องไปร้องนะฮะที่ บิ๊กโจ๊กสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นประเด็นแล้วครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะคุยกับทางผู้เสียหายทางคุณเอนะครับ แล้วก็ยังมีคุณบีนะฮะเป็นแฟนผู้เสียหายนะครับ
เอ้าทำไมรอบแรกอ๋อมันอันนี้เนาะลืมไป ว่ามันไม่จัดอันดับ
รอดมานั่งกับเราด้วยนะฮะ สวัสดีคุณเอครับบีนะครับแล้วก็คุณป้านะฮะสวัสดีเอกครับ
ที่ฝากโดดหน่อยพี่แป๊บนึง ฝากโดดแป๊บนึง
ไม่มีคนเลยจะบอด นี่ยังมีคนนี่ไม่มี มีแต่บอทมีแต่บอท
มีไหมเนี่ย บ่มี
มันมีแต่บอทอะ
อืม เสียดายดิ เสียดายแก้มนวลบาง
หูฟังหมื่นล้านพิกเซลไป
อยู่ไหนอะ
ไม่มี
คือคักแท้
มีแต่บอท สองตัวแล้ว
คนปะสองตัว สวย โอ้ ยังไงตัวหนึ่ง